เอาอีกได้ เปิดมาต้องเต้นนะเว้ย เออ
โอเคเปล่า
อ้าวอยู่เฉยเมื่อกี้เนี่ยเป็นอันดับเป็นเป็นเป็นเลเวลคุณพูดเลเวล คุณวนเป็นเลเวลเลเวลถูกแล้ว
อันนี้อันนี้เลเวลถูกแล้วอันนี้เลเวลถูกแล้ว
เลเวลเลอันนี้เลเวลห้า
อ่า
ต่อไปขอเลเวลสิบ
สิบเลยนะ
สิบเลยสิบเลยทุกคนถ้าเกิดถือกล้องแล้วกล้องรู้สึกว่ากล้องมันหนักมือไปวางกล้องวางกล้องเต้นอย่างเดียว
มโน มโนตอนตัวเองเป็นสมัยแบบสาวๆหนุ่มๆต้องเพลงนี้เลย
มา
พร้อมยังพร้อมยัง
วางกล้องเลย เฮ้ยผิดเพลง
อ๋อเอาเราเข้าผิดเพลงเองไงพี่ขอโทษแทนแอม เฮ้ย
แป๊บหนึ่ง ขอโทษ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 
ไม่ว่ากันน้อง
อ่ะลุกขึ้นไปก่อนลุกขึ้นไปก่อนลุกขึ้นไปก่อน แล้วซ้อมเต้นกันไปก่อนอ่ะเต้นหนึ่งสองสามเต้นเอออ่ะเราซ้อมเต้นกันก่อนอุ้ยมันมากเลยอ่ะเออเออเออ
มาเนี่ยครับ
ให้ยัง โอเคเรามาข้างหลังขยับมาข้างหน้าอีกได้
จังหวะนะ
มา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 
ข้างหลังพร้อมนะข้างหลังพร้อมนะ ข้างหน้าก็พร้อมใช่ไหมครับ กล้องวางลงได้นะครับ
กล้องวางได้กล้องวางได้
ไม่ต้องมาไปขวางหรอกว่าหลังให้เข้ามาเอง
โอเค ทุกคนเต้นท่านี้ไป ใจเรามันชักจะยังไงมันลอยลอยไปอยู่กับเธอ ใจเรามันชักจะยังไง ถ้าทางจะเอาไม่อยู่น่ากลัวจะดูไม่จืดหัวใจเจ้าเก่าถูกเธอยึดไปเมื่อวานนี้หัวใจที่สนเหมือนเด็กไม่ทันได้ใบขับขี่ควบคุมอย่างนี้เอาก็อย่างนี้ ไป เต้นยังไงวะ ใจเรามันชักจะยังไงมันลอยไป ให้ใจกลับมาเหมือนเก่าก็ยังกลัวกลัวกล้าให้มันกลับมาก็ไม่รู้ว่ามันจะมาไหม ถ้าเธอไม่ยอมให้กลับหรือมันกลับมาไม่ได้ก็คงต้องยอมอยู่ตรงไหนก็ให้มันอยู่และฝากให้เธอได้ดู ให้อยู่กับเธอละกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ เธอยังไงก็ต้องว่าให้เธอ ไปเลยไปไปเลยไปไปเลย ฉันจะคอยดูแลไปเลยไปใจงอแงตามเธอแจกฉันก็เลยตามใจไปเลยไปเอาไปเลยไปเอาไปเลยไปไปคอยดูแลไปเลยไปใจงอแงตามเธอแจกฉันก็เลยตามใจ
ไหวไหมพี่น่ะ
ใจเรามันชักยังไงมันลอยลอยไปอยู่กับเธอ ใจเรามันชักยังไงมันลอยลอยไปอยู่กับเธอให้ใจกลับมาเหมือนเก่าก็ยังกลัวกลัวกล้ากล้าให้มันกลับมาก็ไม่รู้ว่ามันจะมาไหมถ้าเธอไม่ยอมให้กลับหรือมันกลับมาไม่ได้ก็คงต้องยอมให้อยู่ตรงไหน ฝากให้เธอเลี้ยงดู ให้อยู่กับเธอแล้วกันนะ อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้งาน ถ้าอย่างนั้นคงต้องว่าให้เธอ อีกรอบ ฝากให้เธอเลี้ยงดู ให้อยู่กับเธอแล้วกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้งาน ถ้าอย่างนั้นคงต้องว่าให้เธอ อีกรอบอีกรอบฝากให้เธอเลี้ยงดู ให้อยู่กับเธอแล้วกันนะฝั่งนี้อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้ยากตรงนี้ถ้าอย่างนั้นคงต้องว่าให้เธอ เย้ เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
ต่อเลยพี่ไม่เหนื่อยต่อเลยจะดูสิว่าไอ้ที่คอคอเสื่อมๆมันจะเหนื่อยขนาด
เฮ้ย
นะ ถูกต้อง เอาเหนื่อยวะล่ะเอาอีกวะล่ะ
เอาอีกแล้ว
แน่ใจนะ อะไรนะ
ผมก็ได้เมื่อวานแล้วจะเอาอีกทำไมวันนี้
ได้กี่ครั้งอ่ะแคร์ลักษณะการเต้นของไอพี่ข้างๆบ้าง น่ากลัวที่สุดเลยเล่นอย่างเงี้ย
พี่ดิวลองไหม ลองเต้นไหม
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ได้ยินเสียงของประชาชนหรือเปล่าพี่
ไม่เอาอ่ะ
เออถ้าไม่เอาเดี๋ยวไว้ก่อน
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา ไม่เอา
ออกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง
เฮ้ย
ไหนบอกไม่เอาไง
เสียลุกอ่ะ
แม่ มีอะไรให้เสียพี่ มีรูด้วยเหรอ
ใช่ เรามีลูกแต่เราไม่มีเด็ก
เพลงต่อไปไหมพี่
เพลงต่อ